สบายดีครับสุขูสุคน มาเจอกันอีกแล้วครับ <laughs> NaElf Ch น้าเอ้วจะพามาอย่างวันนี้ <laughs> พามาชมบรรยากาศสวนครับ นั่งลินซื่อๆนี่แหละโอ้มีหยังวันนี้ก็ได้ เสียงลมวอยวอยว่าครับผม เอาไปเบิ่งกันว่าสิพาไปเบิ่งหยังมื้อนี้ไปเบิ่งกันเลยครับโบนี่ครับ เบิ่งไผ่ครับผม ที่เพาะไว้ครับ มีอยู่ประมาณ กี่ต้นนะเกือบ20ต้นนะครับผม นี่ครับน้ำหลังจากขุดไว้ใสเลยครับนี่ เห็นบ่ครับ น้ำเต็มอยู่ครับคลองใส่ไก่เฮา เพาะทัวอยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับ ขุดจากคลองใส่ไก่ขึ้นมานี่ กำลังเพาะ นี่ตะไคร่นี่ไปแบบแนวนี้เลยครับนี่ กำลังเพาะครับ โอ้ยเขียวงามเลยครับ นี่ก็เป็นพริกครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ ใส่แบบเอายางรถมาครับ มาตัด นี่ กำลังปลูกผักครับนี่ ผักกาดหน่อย นี่ก็แตงโมครับ กำลังเพาะแตงโมไว้ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ นี่หมักอึกครับ แม่นบ่ นี่ขุดใหม่ครับ นี่เพิ่งมาขุดใหม่ครับ มันครับ มันเอาไว้เวลามันนั่นผงๆเอามา นี่ครับ เห็นบ่กำลังตัดว่าสิปลูกครับนี่ พวกมันหานาที นี่ครับผลผลิตที่เขาได้ นี่พวกขาตะไคร้ อันนี้เป็นมะพร้าวครับกำลัง นี่มะพร้าว นี่ เพิ่งได้ปีแรกครับนี่ บอกครับ กล้วยปีแรกครับ กำลังงาม <coughs> เห็นไหมครับนี่ แถมเป็นกล้วยทั้งนั้นเลยครับ ขนุนครับ หมากอึกบ้านผมเอิ้นมะเขือข่าย กะมื้อนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม พามาชมบรรยากาศสวน กะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแด่ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปต่อไป ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับผม